เอาพี่น้อง มื้อนี้มายามเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาหาเลาะยามเบ็ดพี่น้อง นี่กะถืกเลยพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังนี่พี่น้อง นี่ ถืกเลย เนี่ย ถืกแล้ว จะเป็นปลาหยังพี่น้อง คอยติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องนี่ ปลาพี่น้อง ปลากดพี่น้อง ปลากด โอ้ มีปลากดเสยพี่น้อง อื้อหือ เนี่ย หมานพี่น้อง หมาน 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 ยามเบ็ดพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งนี่พี่น้อง หลังนี้กะ กอหญ้านี่แบบ นี่นะ จักสิยังหรือบ่ยังพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ ถืกพี่น้อง ถืก เอาลงไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกัน ปลาหยังวะ ปลาค่อน้อยบ่ คือแฮงแท้ โอ้ย ปลาค่อน้อยพี่น้องเอ้ย แต่มันโคตรแฮงเลย พี่น้อง ปลานำกันพี่น้อง ปลาพี่น้อง หมานพี่น้อง หมาน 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 เนี่ย ปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก่อน ปลาเด้อพี่น้อง ใส่เบ็ด มายามเบ็ด เยี่ยงเบ็ดพี่น้องเอ้ย เนี่ย แล้วก็ได้ปลาพี่น้อง เอา รอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยามเบ็ดมาพี่น้อง มาได้หลายเติบแล้ว ยามก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็คือเขาของ โอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย เกี่ยว เกี่ยวคัน เกี่ยว มันมีกอไม้พี่น้อง กอหญ้า มันเลยของ เลยบ่อยู่ เฮาก็สิตามเหยื่อเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ เอาไส้เดือนพี่น้อง ตาม รอจักหน่อยพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง พี่น้อง โอ้ หลังนี้พี่น้อง จักสิอยู่หรือบ่อยู่ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งนำกันนี่ เบิ่งในหลังจนโก่งพี่น้องนี่ เบิ่งแน่ โอ้ จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันพี่น้อง ติงเบิ่งก่อน โอ้ ยัง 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 พี่น้อง ยัง นี่ ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ เอ้ย เป็นปลายังพี่น้องเอ้ย เป็นปลายัง ปลาค่อบ่จักพี่น้อง แฮงแนวนี้แต่เก่าจะเป็นปลาค่อพี่น้องเอ้ย แหน่ แม่นอีหลีปลาค่อ ใส่พอดีพี่น้อง บ่าวลาวขึ้นให้พี่น้องเบิ่งกัน หมานอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาก่อนพี่น้อง ใส่กำลังงามพี่น้องเอ้ย สิใหญ่บ่ใหญ่พอดีปิ้งพี่น้อง นะ รอติดตามชมกันพี่น้อง ยังเหลืออีกประมาณห้าหกหลังพี่น้อง เอา ปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกันอีกพี่น้อง นี่หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ หลังนี้ก็ถืกแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ น้องเห็นบ่นี่ นี่ได้ปลา นี่ปลาดุกพี่น้อง เอาก่อนพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกปลาดุก เห็นบ่ สิให้เบิ่งนำกัน นี่พี่น้อง นี่ เนี่ยพี่น้อง ของ เอาปลาดุกก่อนพี่น้อง เนี่ย บ่ หมานหมานพี่น้อง หมาน โอ้ย เป็นปลาดุกพี่น้อง ใส่งามๆเลย เนี่ย เอา รอติดตามชมกันพี่น้อง ปลดปลาก่อน หางเอียงก่อน ไปต่อพี่น้อง มาฮอดแนวก็สิใส่สีห่างๆเนี่ย เพราะเบ็ดมันสิเบิดพี่น้องเอ้ย หลังนี้บ่ถืกพี่น้อง หลังนี้ โอ้ย หลุดพี่น้อง หลุด มาพี่น้อง ไปต่อทางนี้ เบิ่งนำกันพี่น้อง หลังนี้ โอ้ย บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปต่อพี่น้อง หลังนี้ก็ซอยม้อยพี่น้อง รอดหรือยัง ยังอยู่พี่น้อง สิเบิดแล้วแหละ เหลืออีกสองหลังพี่น้อง หลังหนึ่งหรือสองหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ปลานิล เห็นบ่พี่น้อง มีปลานิลพร้อม มันสิกินเบ็ดอยู่บ่ครับเบิ่ง